กติปยศัพท์ตัวต่อมา ก็คือมาตุ มารดา มาตุมารดานี่เป็นลิงอะไรถามอีกครั้งหนึ่ง
เป็นลิง
อิทธิลิงมันชัดเจนขนาดนี้บอกลิงอื่นก็ดูกระไรอยู่ ก็มีวิธีแจกอย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ ก็ท่องมาตุให้ได้ ก่อนจะผ่านไปแต่ละท่าน มีอะไรบ้าง
มา
มา
ตา
ตา
มาตาโร
มาตะโร
มาตา
มาตะรังมาตะโรมาตะรามาตุยามาตะรามาตะราหิ
มา
มาตะราภิ
ตาราหิมาตาราหิมาตุภิมา
มาตุหิมาตุภิ มาตุ
ตุมาตุยามาตารานังมาตุนังมาตารามาตาราหิมาตาราภิมาตุหิ
มาตุยามาตะรานัง มาตุนางมาตะรามาตะ มาตะราภิมาตุหิมาตุภิ
มาตุภิ มา
มาตุ
ตุ มาตุยามาตารานัง
มาตุยามาตะรานัง มาตะริมาตะราสุมาตุสุมาตามาตะโร
มาตาริมาตาเร มาตาโร
เห็นไหม
ร้อนไหม
แค่ฟังแล้วก็ถือว่าผิดกันแล้ว
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ผิดได้ยินเสียงผิดอยู่ก็คือตรงนี้
เอาอาเป็นเลเฉยเลย
ตรงตรงที่เป็นตติยาบอกแล้วถ้าเป็น ผู้ชายคือปิตุพ่อมันจะเป็นเอาอะเป็นเอจะเป็นมาเป็นอะไรปิตะเรหิปิตะเรพิแต่ถ้าเกิดเป็น
มาตาราหิ
ผู้หญิงหรือเป็นทีลิง เอาอะเป็นอาก็เป็นมาตราหิมาตราพิ มาเรื่อยๆเห็นไหมส่วนมาตรานานี่เอาอะเป็นอาเหมือนจตุถีชถีจะไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับสองลิงนี้เพราะว่าจะแจกเหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันคือตติยากับปัญจมีที่เป็น อาเป็น A กับเป็น R นี่แหละ ส่วนข้างล่างก็เหมือนกันถ้าเป็นปิตุมันจะเป็นปิตเรสุปิตุสุแต่ของมารดาต้องเป็นปิตราอาเป็น R ไม่ใช่ R เป็น A เห็นไหมดูดีๆ เอาอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้จำได้ครับ
อย่าเพิ่งดี
อืมคนมันแอบท่องอยู่ตลอดเวลาก็ได้ดิ
อะไรยังไม่ได้ท่องเลย
มาตา
อ่า เอาอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือให้ท่องทดสอบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปใช้งานท้ายคาบ
มาตามาตาโรมาตารังมาตาโรมาตารามาตุยามาตาราหิมาตาราภิมาตุหิมาตุภิมาตุมาตุยามาตารานังมาตุนังมาตารามาตาราหิมาตาราภิมาตุหิมาตุภิมาตุมาตุยามาตารานังมาตารามาตามาตุนัง
มาตุนังมาตาริ
มาตุนังมาตาริมาตาราสุมาตุสุมาตามาตาโร
ริมาตาริมาตาเรสุมาตุสุ
โอเค จำไว้ให้ดีท้ายคาบ
โอ้ยชักสวยใช่ไหม
ดูตัวที่เป็นปัทมัยพัฒมาตา
เรา
อันนี้ก็เอาอุ เอาอุของที่สุด ศัพท์เนี่ย เป็นกับสิปัทมัยพัฒเป็นอามาตาว่า
เป็นอา มา อาว่ามันดา
อันว่ามารดาเราแปลทับศัพท์ไปเลยอันว่ามารดาหรือใครอยากจะแปลว่าอันว่าแม่ก็ได้อยู่ แล้วก็มาตโรอุเป็นอาระก่อนเห็นไหมแล้วก็
เอา
เอาโยเป็นโอมาตโรอันว่ามารดา มาตรังเอาอุเป็นอาระก่อนลงอังคงอังไว้แปลว่าซึ่งมารดามาตโรก็เอาอุเป็นอาระ อันนี้เอาโยของทุติยพัฒน์อุจนะเป็นโอก็เป็นมาตโรซึ่ง
โอเป็นเอโอ เหมือนเดิม
มารดาทั้งหลาย จำไปด้วยพร้อมๆกันมาตราเอาอุเป็น
เอาเป็นระ
อาระ แปลง
เอานาเป็นอา
นาเป็นอาก็เป็นมาตราหรือมาตุยานี่ก็เอาคือเอา
โอเป็นเอ้ยเอ้ยไม่ต้องทำอะไรแค่เอานาเป็นยาเลย
ไม่ต้องทำอะไรแค่แปลง นาเป็นยา ก็แปลว่าด้วยมารดาอันมารดา โดยมารดา มาตราหิมาตราภิมาตุหิมาตุภิมาตราหิคือเอาอุเป็น
เอา ระ อาระ
อะระเอาอะเป็นอา ลงหิคงหิไว้อันนี้ทำเหมือนกันลงหิแต่ว่าแปลงหิเป็นพิ ส่วนอันนี้ ไม่ต้องแปลงแค่เอาอุเป็นอูคือทีข้าอุเป็นอู ลงหิคงหิไว้ นี่ก็เหมือนกันทีข้าอุเป็นอูลงหิแล้วแปลงหิเป็นพิก็แปลว่าด้วยมารดาทั้งหลาย จำได้นะถึงจะมี การทำหลายอย่างเราดูที่สุดของแต่ละคำไป ทีละช้าทีละช้าทีละนิดมันก็ไม่ถือว่ายากไป มาตุมาตุยาอันนี้ก็สะของยุถีลงแล้วก็ลบมันทิ้งไป คือลงสะลบสะทิ้งไป อันนี้ก็แปลงสะเป็นยาก็เป็นมาตุมาตุยา แก่มารดามาตรานังอุเป็นอาระอะเป็นอาลงนางคงนางไว้หรือทีขอุเป็นอูลงนางคงนางไว้เป็นมาตูนาง
อาจารย์
แก่มารดาทั้งหลาย
ไม่ ไม่เหมือนข้างบนอาจารย์ทำไมข้างล่างจับจับตรงนี้ทำไมมันต้องเป็นจอจอจานกับต่อเต่า
อะไรนะ
จะฤาษีวิพัฒน์เหรอ
สงสัยตรงนั้นเฉยเลย
จรุถีพัฒน์ทำไม
ครับทำไมไม่เอาจอจานตัวเดียว
จอจานตัวเดียวก็ได้ ต้องการให้รู้ว่าจรุถีไง จอจานตัวเดียวก็ได้จอจุด
จอ
<laughs> มันสงสัยแค่ชื่อวิพัฒน์นี่เองไม่สงสัยศัพท์ข้างในเลย
เออ
โอเคได้อืมโอเคได้ได้
สงสัยหมดเลย
สงสัยสงสัยตัวนี้ตัวเดียว ทำไมไม่เอาเป็นตอนตอเต่าตัวเดียวแบบนี้อืม
ดีดีแล้วดีไม่ถามว่าทำไมต้องมีจุดด้วย
แต่มันต้องมีจุดอีกอ่ะโอเคผ่านนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยถ้าแช่สอน ย่อมากไปอืมต่อมาอันนี้ไม่เอาปอจุดดีไหมอ่า อ่าอันนี้ปอจุดก็ได้มันจะมีก็คือมาตราอันนี้ก็เอาเป็นอาระ แปลงสมายเป็นอาก็แปลว่า จากมารดามันจะมีพัดมันก็จะมีตัวเดียวไม่เหมือนตริยพัดเราจะมีมามาอะไรมาตุยาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม แต่นี่แค่มีแค่มาตราท่านั้นปัญจมีพัดจะมีตัวเดียวเท่านั้น ส่วนที่เป็นพวจนะอ่าก็จะมีอยู่สี่ตัวก็เอาเป็นอาระอะเป็นอาลงหิคงหิไว้หรือแปลงหิเป็นพิก็เป็นมาตราหิมาตราพิ ส่วนมาตูหิมาตูพิอันนี้ก็เอาทีฆะอุเป็นอูถ้าเกิดทำให้ยาว ทำให้ยาวเราเรียกว่าทีฆะอุเป็นอูแล้วก็ลงหิคงหิไว้แปลงหิเป็นพิก็เป็นมาตุหิมาตุพิฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นปัญจมีพัฒน์ พวจนะก็แปลว่าจากมารดาทั้งหลาย ฉัตถิวิภัตกันนี้ก็ลงสะวิภัตทิ้งลงละลบทิ้งก็เหลือรูปแค่มาตุเหมือนเดิมส่วนมาตุยาก็แปลงสะเป็นยาก็เป็น มา ตุ ยาแปลว่า
และแห่งมารดา
แห่ง มารดา มาตรานังมาตูนัง ก็เอาเป็นอะระ อะเป็นอา
อ่าเอา
ลงนางคงนางไว้
ไว้ที่เดิม
แล้วก็
อูเป็นอู
อุเป็นอูลงนางคงนางไว้เป็นมาตูนังแปลว่า
แห่งมารดาแล้วเหรอ
แห่งหรือของมารดาทั้งหลาย แล้วก็สตมีพัฒน์ มาตริอุเป็นอาระแปลงสมิงวิพัฒน์เป็นอิเป็นมาตริในมารดามาตราสุ อุเป็น อะไร
เสียงตื่น
เป็นอาระ
อุเป็นอาระ
อะเป็นอา
อา
ลงสุคงสุไว้เป็นมาตราสุ
ไว้
ส่วนมาตูสุก็คือเอา อุเป็นอู
เอาอู
โอเป็นอู
เขาเรียกว่าทีเข้าอุเป็น
ลง
ไว้
อู
ลงอูของอู
เดิม
คือถ้าเราเรียกให้ถูกๆคือทีฆะแต่ว่าถ้าเราเรียกภาษาของเราแบบว่า
ไว้
เอาตัวนั้นเป็นตัวนี้เราก็ใช้คำว่าเอาเอาอุเป็นอู ก็คือเอาเสียงสั้นเป็นเสียงยาวสระเสียงสั้นเป็นสระเสียงยาว
ที่เข้า
ก็เป็นมาตูแล้วก็ลงสุคงสุไว้เป็นมาตูสุฉะนั้นมาตราสุมาตูสุแปลว่าในมารดาทั้งหลาย ส่วนลัปนะอุกับสีเป็นอา ก็เป็นมาตา แน่มารดาข้าแต่มารดา แล้วก็มาตโรก็เป็นอุเป็นอาระเอาโยเป็นโอเป็นมาตโรก็แปลว่าข้าแต่มารดา ทั้งหลาย มีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
อะไรสีแดงๆครับ
อะไรสีแดงๆตัวอักษรอัมมะกับอัมมาครับ
แม่แม่
อาม่าแม่แม่
แม่แม่เหมือนกัน
มีอะไรสงสัยไหมอัมมะอัมมะหรืออัมอัมมา
ไม่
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 เป็น
ถ้าไม่สงสัยก็สอนเหมือนเดิมอ่า เดี๋ยวจะอยู่อีกหน้าหนึ่งว่าใช้แทนคล้ายๆกับตาตะและตาตาฉะนั้น ทีตุ แบบตัวที่แจกเหมือนมาตุจะมีอยู่กี่ตัว
ทีตุ
มีทีตุ
ดา
ธิดาตัวเดียวฉะนั้นทีตุธิดาก็แจกเหมือนมาตุอย่างนี้ก็คือที
ตา
ทีตา ทีตโรทีตรังทีตโรทีตราทีตุยาทีตราหิทีตราภิทีตุหิทีตุภิทีตุทีตุยาทีตรานังทีตุนัง
ทีตรา
ทีตราหิทีตราภิทีตุหิทีตุภิทีตุทีตุยาทีตรา ทีตริทีตราสุทีตุตุทีตาทีตโรฉะนั้นทีตุแจกเหมือนมาตุให้ได้อย่างนี้
ทีตุนางหาย
มาตารานังมาตุนัง
อะไรนะ
นางหายสัตถี
สัตถี
ทีตารานังทีตุนาง
ทีตุนัง
ตรงนี้ก็ใส่ไปทีตูนางอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันอาจจะซ่อนอยู่ หรือเปล่าไม่ไม่เป็นไรใส่ตรงนี้มาตัวหนึ่งทีตูนาง ไม่อยากคือรูปเดิมฉะนั้นนี่ทีตุแจกอย่างมาตุทุกตัวนะตัวนี้ทีตุนางหายไปใส่มาด้วยเหมือนตัวข้างบนนี้ จำได้ไหม ได้นะ ถ้าไม่ได้แล้วมีปัญหา มาดูเมื่อกี้นี้ที่เราละอัมมะกับอัมมาที่เป็นตัวสีแดงไว้ก็คืออารัมมณะ ก็ไม่ได้ใช้เหมือนปิตา ฉะนั้นเวลาเรียกมารดา เราก็ใช้คำว่าอัมมะหรืออัมมาแทน
อาม่าเหรอ
มามา
อัมมา
มามา
อัมมะข้าแต่แม่
อาม่า
หรือว่าอัมมาข้าแต่แม่ทั้งหลาย
อาม่า
ก็ใช้เรียกทั้งมารดาทั้ง ธิดา คือแม่เรียกคือใครใครเรียกธิดาก็ได้อัมมะแน่แม่ หรือเรียกแม่ก็ได้แน่แม่ ฉะนั้นเราใช้อัมมะและอัมมาอัมมะคือเอกะอัมมาคือพหุ
ที่
แต่ถามว่าคำว่ามารดาเนี่ยมีใช้ไหม
มีอยู่
มี
ฮะ
มาตาว่าบรรดา
ไม่ที่เป็นอารัมมณะ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
มันดาเนี่ย
ไม่เห็น
อาจจะมีจ้าอาจจะมี
มาตา
ผมว่าอาจจะมี
มาตาปิตุโล
อ๋อมันมันเอาไปแจกกับพวก
นั่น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 อ่านอ่านหนังสือใครน่ะอ่านหนังสือใครอ่านหนังสือใคร
ไง
นั่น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  อ่า
มันมันต้อง
คือ
กับกับอันอื่น สมากับ
จะไม่ว่าคือ เอ่อจะไม่ได้เอาไปใช้มันก็ไม่ใช่อยู่แต่ว่าเวลาใช้มันไม่ใช่เป็นศัพท์โดดๆแบบนี้
บวกกัน
มันต้องมีศัพท์สมัติอื่นนำหน้าคือติสะ ติสะนำหน้าคือแม่ของติสะ หรือเทวะก็คือเป็นแม่เทพธิดาเนี่ย ฉะนั้นถ้า มาตุ หรือ ทีตุ มีศัพท์อื่นอยู่ด้านหน้า อ่า เราเอาไปแจกเหมือน
นารี
เย็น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 เราเอาไปแจกเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้ก็ได้ก็คือที่เป็นมาตุ โอเคแจกอย่างนั้นได้ อันดับแรกก่อน ถ้าเราไม่แจกอย่างนั้น เราสามารถ เอาอุแปลงอุอุอุของมันเนี่ย อุของมันเนี่ย อ่า คือเอาเป็น อา แล้วไปแจกอย่างกัญญาได้ จากนั้นเราจึงเห็นติดสมาเตเห็นไหมแน่แม่ของติสะ เทวมาเตแน่แม่เทพธิดาเทวทีเตแน่เทพธิดาฉะนั้นศัพท์สมาส คือตัวอื่นที่มาอยู่หน้าอย่างโดยเฉพาะคำว่า เทวะ บวกกับทีตุที่เป็นศัพท์เดิมเนี่ย เห็นไหมบางครั้งเราเจอไหมเวลาแปลหนังสือเรื่องนางราชเทพธิดาท่านเทวทีตายะ นะเทวทีตายะเห็นไหมมันไม่แจกอย่างกัญญามันไม่ได้แจกเหมือนเทว ทีตุยา เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเททีตุทีตุยาเห็นไหม หมายความว่าถ้ามันมีศัพท์ สมาสอื่นอยู่ด้านหน้า เอาอุเป็นอาไปแจกอย่างกัญญาได้ฉะนั้น สามารถไปแจกได้สองอย่าง แต่ว่า ถ้าเรานึกถึงแบบได้ก็ไปแจกอย่างที่เป็นมาตุไปก่อนได้ฉะนั้นเวลาเจอมาอาจจะมีใช้งานสองอย่างเราไม่ต้องสงสัยว่า อาเทวทีเตเป็นรับนะอืมทำไมในตัวแจกของมาตุไม่มีคำว่าสระเอแบบนี้เลยมีแต่ทีตาทีตโรเห็นไหม ให้เข้าใจว่าศัพท์สมาสตัวนี้ เอาเป็นอาแล้วก็ไปแจกอย่างกัญญาได้ โอเคครับมีอะไรสงสัยไหม สงสัยไหม
ไม่มี
ไม่มี แล้วก็มาต่อ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าให้ท่องมาตา คือมาตุไว้ แต่ผมไม่ได้ให้ท่องมาตุ
โอ้ยรู้แล้วอาจารย์อาจารย์ก็
แต่ผมจะให้ท่องทีตุ
ที่ตื่นอาจารย์ได้อาจารย์ทีตูที
จ้ะ
อ่า
อาจารย์ผมคนแรกเลย ตูเลยจา
อ่าเดี๋ยวก่อนนะให้ท่อง ทีตุที่จะอย่างมาตุ
เสร็จออกเลย
Yes
อ่า เสร็จแล้ว ให้เอาคำว่าเทวะมาใส่หน้าเทวทีตุแล้วไปแจกอย่างกัญญาด้วย
สองอย่างเหรอ
สองอย่าง
ว้าว
แจกที่ตุแบบมาตุใช่ไหม
อ้าวทีตุจากมาตุก่อน
มาอันนี้ได้กลับมา
อืม
เอาพร้อมกันหมดเลยได้ไหมอ่ะ
เอาพร้อมกันหมดได้ไหมล่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครท่องได้หรือไม่ได้
มาเสียงดังไอาจารย์จับตามองอาจารย์
อาจารย์
เอาใครต้องการเป็นคนแรกว่ามา ว่ามาเลยอ่ะ ทีตุจยามาตุดังนี้
ที ทีตุธิดาจยามาตุดังนี้ทีตาทีตาโรทีตารังทีตาโร ทีตาราทีตุยาทีตาระหิทีตาราภิทีตุหิทีตุภิที ตุที ตุยาทีตารานังทีตุนังทีตาราทีตาระหิทีตาราภิทีตุหิทีตุภิที ตุทีตุยาทีตารานังทีตุนังทีตาเรทีตาราสุทีตุสุทีตาทีตาโร
อืมเอาเทวะทีตุไปนำไปเอาเทวะไปใส่ข้างหน้าทีตุจะอย่างกันยา
เทวทีตาเทวทีตาโยเทว
ได้ได้
เทวทีตา เทวทีตาโยเทวทีตา เทวที
ข้ามไปก่อน
เทวที เทวทีตัง เท
โอเคโอเค ไม่เอาไม่เอาตัวนั้นแล้วกันอ่า
ยากอ่ะ
อืม
ไม่ยากจำไม่ยาก
ให้เข้าใจแล้วก็ให้เข้าใจว่ามันสามารถ เอาไปแจกอย่างกัญญาได้แล้วกันโอเค
ได้
ผมเอาแค่ทีตุตัวเดียวแล้วกัน เดี๋ยวคนที่ memory สมองเล็กน้อยนี่จะรวนไปทั้งหมด
ใช่ผมสมองเล็กน้อย
โอเคเอาแค่ตัวเดียวก็ได้อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่า <laughs> หัวร้อนกันอีกเนี่ย ดู <laughs> มีบางคนเนี่ยโอ้โหกำลังค้นคิดอยู่ว่าจะท่องได้ไหมเนี่ย
เทวทีตรังเทวทีตัง
เออ อ่าโอเคโอเคคนต่อมาคือใคร
ผมครับ
เอางี้ดีกว่าใครอยากมาใครจะมาท่องมายืนตรงนี้เลย เอาเอาต่อแถวต่อแถวกันเลยเออจะได้ รู้ว่าใครเป็นใครเอาว่ามา
ทีตาทีตาโรทีตารังทีตาโรทีตาราทีตุยาทีตาเรหิทีตาทีตาราหิทีตาราภิทีตุหิทีตุภิ
ลาลาลา
ที ตุทีตุ นาทีตายาทีตุยาทีตารานังทีตุนัง
ที่
ทีตาราทีตาเรหิทีตาราหิทีตาราภิทีตุหิทีตุภิทีตุทีตุโนทีตารานัง
ไม่มีทีตุโน
ทีตาทีตุยาทีตารานังทีตุนัง
แล้วก็เอาเอาเอาฉัตถีใหม่ที่ฉัตถี
ฉัตถี
ที
ถ้าเป็นเทวทีตาแบบกันยานี่สับสน
ทีเอ่อทีตุ ทีโอ้ยเดี๋ยวนี้
หัวสมองไปไม่ได้
ทีตุทีตุยาทิตารานัง
เสื่อมเลย
ทีตุนัง
อืมสัปตมี
ทิตาทีตาริทิตาราสุทิ ทีตุสุ
เอาสระอู
อืม
สระ
ทีตาทิตาโร
ทีตาทีตะโรโอเค
ทีตะโร
ท่องให้มันเป๊ะๆไปเลยสิมาเอออะเอออะอะไรเนี่ย
อาจารย์ลังลังเลเอกับอา
เออ เอาใหม่อ้าวคนนี้อ้าวว่ามา
นั่นครับ ทีตาทิตาโรทิตาลังทิตาโรทีตาราทิตุยาทิตา
ตาเร
ราหิ
อ้าวลืม
ทิตาราหิทิตาราภิทีตุ
แก้มาทำไม
หิทีตุภิเฮ้ย
ใช่
เอทีติหิทีติภิทีตุทีตุยาทิตารานังทีตุนังทีตาราทิตาเรหิทีทิตาราหิทิตาราภิทีตุหิทีตุภิทีตุทีตุยาทิตารานังทีตุนังทิตาริทิตาราสุทีตุสุทีตาทิตาโร
โอเค
เยี่ยม
เอาให้มันทีเดียวไปเลยไม่ต้องมาวนไปวนมาอ้าว
ทีตา ทีตาทิตาโรทิตารังทิตาโรทิตุยาทิตาระหิทิตาระภิทิตุหิทิตุภิทีตุทิตุยาทิตาระนังทิตุนัง ทีตาราทิตาระหิทิตาระภิทิตุหิทิตุภิ ทีตุทิตุยาทิตาระนังทิตุนังทิตาริทิตาระสุทิตุสุ ที ทีตาทิตาโร
ขอตะติยาวิพัฒน์ วิพัฒน์หนึ่ง
ตะตติยา ทีตาราทิตุยาทิตาระหิทิตาระภิ
ทีตราทีตุยาทีตราหิทีตราภิที
ทีตูหิทีตุภิ
โอเค
แล้ว
โอเคมา
ทีตาทิตาโรทิตารังทิตาโรทิตาราทิตุยาทิตาราหิทิตาราภิทิตุหิทิตุภิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดยายพัฒน์มันมีสองตัวนะ ตัดยายพัฒน์มีสองตัว
ทีตาทิตาโรทิตารังทิตาโรทิตาราทิตุยา
อืม ถูกต้อง
ทิตาราหิทิตาราภิ ทิตุหิทิตุภิ
อืม
ทีตุทิตุยาทิตารานังทิตุนัง ทิตาราทิตาราหิทิตาราภิทิตุหิทิตุภิ
อืม
ทีตุทิตุยาทิตารานังทิตุนังทิตาริทิตาราสุทิตุสุทีตาทิตาโร
อืม โอเค
ทีตาทิตโรทิตรังทิตโรทิตาราทิตุยาทิตาราหิทิตาราภิทิตุหิทิตุภิทีตุทิตุยาทิตารานังทิตุนังทิตาราทิตาราหิ ทิตาราภิทิตุหิทิตุหิทิตุภิทีตุทิตุยาทิตารานังทีตุนัง ทิตาริทิตาราสุทิตุสุทิตาทิตาโร
โอเค
เฮ้ยผ่านแล้ว
ไอ้มนเดียวจบนะ อืม
ทีตาทิตาโรทิตารังทิตาโรทิตาราทิตุยาทิตาราหิทิตาราภิทิตุหิทิตุภิทีตุทิตุยาทิตารานังทิตุนังทิตาราทิตาราหิทิตาราภิทิตุหิทิตุภิทีตุทีตุยาทิตารานังทิตุนังทิตาริทิตาเรสุทิตุสุทีตา
ไม่มีทีตะเรสุ
เอ้ยทิตาราสุทิตุสุทีตาทิตาโร
โอเค
ยาก
เอามนเดียวจบเช่นกัน
ทีตาทิตโลทีตังทิตโล
ไม่มีทีตังตรงนี้ไม่มีทีตัง ต้องเอาเป็นอะระลงอังของอังไว้
ที ทีที ทีตุรัง
ทีตุ
ไม่ใช่
ทีตุรังได้ยังไงไม่ใช่ทีตุรังอุเป็นอาระอุก็หายไป
ที่ตาราง แล้วมีระมาแทนที่
ทีทีตะ ทีตารัง
อืม
ที ที ทีตาโร
อืม
ทีทีตุยา ที
มีสองตัว
ทีตุยาทีตุลา
ไม่ใช่ ทีตะรา
อ๋อ
ทีตุยา
ทีตาราทีตุยาทีทีตาราหิทีตาราภิ ทีตาราหิทีตาราภิทีตุยา
ไม่ใช่พี่อีกนิดนึง
ทีตุหิทีตุ
เดี๋ยวก่อนของของฝ่ายพหุวจนะมันจะมีอยู่สี่ตัว
อ่ะ
ที ที ทีตาราหิทีตาราภิ
อืม อืม
ทีตุหิทีตุภิ
อ่าต่อมาจุลถีเอกะ
ที ทีตุ ทีตุยา
อืม
ทีตุ
ต่อไปเป็นเป็น
อ๋อทีตุยาทีตุ
ที
ที่อานัง
อุเป็นอาระอ่าเป็นอาลงนางคงนางไว้ตัวแรกก่อน
ตัวแรก
จากที่ตัวเอาเป็นอาพี่
ที ทีตาระทีตานัง
โอ
ศัพท์เดิมคือทีตุ
ทีตุ
เอาอุเป็นอาระ
อ๋อ
แล้วก็เอาอะของระเป็นอาลงนางคงนางไว้
ทีตาลานัง
ทีตรานัง
ทีตะ
ที่อีกอีกตัวหนึ่งพี่
อีกตัวหนึ่งอุเป็นอู
ทีตะ
ไม่ใช่
ทีตู
อืม
ทีตุนัง
ทีตุนังต่อมาตัวไหน
น่าจะมีพี่
มันจะมี
ที เหมือนเดิมเหรอครับ
ใช่อุเป็นอาระแปลงสมาเป็นอา
เหมือนกับตัตยาเลยพี่เหมือนกับตัตยาตัวแรก
ทีตูทีตู
ไม่ใช่ที่ตูพี่
ทีตาลา
ทีตะรา
ทีตาลา ทีตาละลายา
ไม่ใช่
ของปัญจมีมันมีตัวเดียว
พี่ อ๋อทีทีตายา
ทีตะรา
ทีตายาลา
อืมต่อมา ปัญจมีพหุ ก็เหมือนตติยาเนี่ย
ที ทีตะ ไอ้ที
ลุ้นเนี่ย
ทีตาลา
ที
ทีตาลาหิทีตาลาภิ
เออแล้วก็
ทีตูหิทีตูภิ
โอเคฉัตถี
ทีตุยา
ที่ตูพี่
เอาเป็นตัวแรกก่อนก็คือลงลงสระลบสระทิ้งก็เหมือนไม่ได้ลงอะไร
ทีตยา
ไม่พี่
ศัพท์เดิมของมันเหมือนศัพท์เดิมเลย
ทีตุยา
เออทีตุทีตุยา
ทีตุทีตุยา
ต่อมา
ที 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 ตุลานัง ทีตุลานัง
เดี๋ยว
เอาเป็นอะไรพี่
เอาเป็นคือฉัตถีมันจะเหมือนกับจรุถีเอาอุเป็นอาระ แล้วก็อะเป็นอาลงนางคงนางไว้
ทีตุลานัง
ยังไม่มีตุเราอุเป็นอาระไปแล้วจะไม่มีอุ
อ๋อ ทีตะรานัง
อืมตัวต่อมาอุเป็นอูลงนางคงนางไว้
ทีตุลานัง
ทีตูนัง
ทีตุนังทีตุนัง
เอาสัตตวิภัต
ทีตาริ
อืม
ที ตาสุ
เอาอุเป็นอะระ อะเป็นอา
ทีทีตาเรสุ
ของผู้หญิงต้องเอาอะเป็นอา
ทีตาลาสุ
ทิตราสุแล้วก็
ทีตา
โอเป็นอูพี่
อุเป็นอูลงสุคงสุไว้
ทีตา
เอ้ยพี่ไอ้ที่ไม่ได้
รู
อุของข้างล่างเอาเป็นอู
ทีตะ เอาทีตุเป็น
แล้วก็เอาลงสู่วิภัต
ทีตา
ไม่ใช่ทีตะพี่
กับเดิมคือทีตุ อ่าเราเอาอุเป็นอู ลงสู่คงสู่ไว้จะได้รูปเป็นอะไร
เอาอูเป็นอู
เอาอูของข้างที่เป็นคำว่าตุเป็นเป็นสระอูแทน ก็จะเป็น
ทีตูสุ
ทีตูสุอาราปนะวิภัตสุดท้าย
ทีตะทีตาโร
ไม่มีคือของมันอันเนี้ยต้องต้องมีรูปเหมือนปัทมา
เอาอูกับสิบเอ็ดอาพี่
อืม
อ๋อทีตา
ทีตา
ถูกแล้วพี่
ทีตา
แล้วอีกตัวหนึ่ง
เอา
ทีทีตาโร
ทีตโรโอเคครับ
ลุ้น
ลุ้นผมลุ้นมากเลยเนี่ยต้องการท่องให้ผ่าน